สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่อ ได้ 12 ไหมคะ มันเป็นบนแต่มันไปออกล่างเนาะ 12 ไม่ได้แต้ม แต้ม 14 12 นี่แต้มอยู่ เพราะว่าชอบสี่หาง 48 เนี่ย ไม่ชอบเท่าไหร่ หกคลิปถูกสองคลิป ไม่ได้อะไร ไม่ได้จับชนให้ ชนอยู่สองสูตร 14 ชนหมดเลย <laughs> ได้ 12 12 เอาสูตรนี้ลงก่อน สูตรที่มันเข้านี่เนาะ สูตรนี้ลงก่อน สูตรนี้แม่นมากนะ แต่มันเป็นสูตรบนล่าง แอดเขียนไว้ให้บนล่างอยู่ อันนี้สูตรบนล่าง เดี๋ยวมันก็มาบน เดี๋ยวมันก็ไม่ละมาล่าง เลยไม่อยากเอาลงเท่าไหร่ แต่เอาลงมันก็เข้าอยู่ มันสลับกัน บนล่าง บนล่าง อันนี้มันมาบนเนาะ อันนี้มันก็มาล่าง นี่มันก็มาบน นี่มันก็มาล่างอีก ดู เอาสูตรนี้แหละลงก่อน ไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลูกชายไปกรุงเทพฯ เดี๋ยวมื้อนี้ จะโทรบอกให้ซื้อหนังสือมาให้อยู่ หนังสือยังไม่ได้ซื้อเลย เอาสูตรนี้ลงก่อน เห็นว่าสูตรนี้มันก็เข้าดีอยู่ แต่มันเป็นบนล่างเนาะ ลาวพัฒนา บล. <laughs> สูตรนี้ก่อนกันไว้เนาะ เพราะว่ามันเข้ามาตลอดอยู่ ผิดไปครั้งหนึ่ง กลับมาเข้าอีก วันที่ 5 เนาะ ทับ 1 ทับ 68 โอ้ย ลม เราจะมาย้อนดูที่ 005 002 500 จัดไป 102 ครั้ง 10 หน่วยหน่วยหนึ่งครั้ง ไม่ได้บวกเพิ่ม 2บวก2เป็น4บวก9เป็น3 350 50 2 5เป็น10เนาะ บวก0อีก เท่ากับ0 2 3 5เอา2เอา4คู่เท่านี้เลยเนาะไม่ต้องไปเยอะ 0 3 0 5 2 3 2 5เลขไปที่725หลักร้อยเราจะใช้2บวก5 5 6 7บวก1บวก1เนาะ5บวก1 5 6 7มันแม่นว่าตัวนี้5 6 7ไม่ได้บวก1 6 7 5 6 7 7 8หลักร้อยเนาะบวก4 7 8 9 10 11 7 2 5 สูตรหลักร้อยสูตรใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ แต่สูตรนี้มันเป็นบนล่างนะคะ บางทีก็ไม่เข้าหลักร้อยเลยเพราะว่า มันมาล่างเนาะ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 6 4 3 7 2 5 7 2 14 บวก 5 9 1 บวก 2 2 4 9 2 9 4 1 2 1 4 หลักร้อยของเราก็ใช้หมื่น ใช้หมื่น ใช้ พัน พันร้อย หมื่นพันร้อย เลขของเป็นที่ 1 2 ล่าง มันไม่มาบน เราไม่ต้องทำหลักร้อยให้มัน 2 เข้าที่ 1 2 ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 5 4 1 2 2 6 ใช้สองหลักนี้ 4 บวก 6 4 บวก 6ก็เท่ากับ 10 0 1 2 3 5ไม่ใช่ว่าจะมา 2 5 3 5อีกคือเก่าเนาะ จับคู่คือ 0 3 0 5 2 3 2 5เอาแล้วมาตัวเก่านี่แหละ 03 นี่มันจะมาเป็นล่างหรือบน ถ้ามันเป็นล่าง เน้นไป 03 1 บวก 2เท่ากับ 3 3 4 5 6 7ได้ 7บวก 4แต้มอันนี้3 บวก 7เป็น 0ได้ 4หมื่นเลยเนาะหมื่นบวก 4 บวก 3ตัว 4 บวก 3เป็น 7 7และ 8 9 10 11จัดไปบนล่างกันไว้ 03 25จะมาอีกไหม อันนี้กันไว้ มันจะชอบมาอยู่อย่างนี้ <laughs> 4 หาง 03มันมาแล้วมันจะมา05กับ23ไหม แทบไม่หมดเลยแค่4หางเองกลับด้วยนะคะ หลักร้อยไม่ต้องใส่เพราะว่ากลัวมันเป็นล่างเนาะ หลักร้อยไม่เอา5 6 7 4 5 6ไม่ชนเลย มาที่5ชนมาที่5เลขวันพุธมี49เนาะ49ไม่เข้ากันเลย <laughs> บางทีมันอาจจะไปเป็นบนแต่มันชนที่5 5 6 ชน5ตัวเดียว ถ้าจะจับก็จับอย่างนี้5 6 7 4อันนี้เป็นเลขงวดนี้มันเข้าอยู่ดิ มันส่วนที่2เนาะ 6 8 4 6มันชนที่6ชนที่6แต่อยู่นี้ไม่มี6มันจะไปเป็นอีกสูตรหนึ่ง2 6เนาะ อันนี้ไม่ชนกันเลยในวันนี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะแคปไว้ลุ้นจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า